จูจิตสึภาค judo squat แข็งแรง
เก่งต้านมานะ
แข็งแรงแล้วใส่ความยืดหยุ่นลงไป สปริง เบื้องหลัง judo คืออะไรมาดูกัน หนึ่ง จุดที่ล็อก จะทำให้ลำตัวเขาเกิดการยืดขึ้นทำให้ตำแหน่งสะโพกเขาสูงกว่าตำแหน่งสะโพกเรา เราจึงใช้สะโพกของเราสร้างคานงัด งัดไปทำไม งัดเพื่อให้เข้าทฤษฎีโมเมนต์ นั่นคือพาน้ำหนักตัวเขาให้มาอยู่บนจุดหมุนของเรา เพื่อลดระยะแขนของแรงต้านลง วิชากระดาษหักไม้ รูปแบบแรงต้าน มีได้หลายรูปแบบ และเราก็สามารถใส่แรง
ทีนี้ไม่ต้องต้านไม่ต้องต้าน ปกติ
ลงไปได้หลายรูปแบบเช่นกัน จึงมาเกิดเทคนิค judo ที่ใช้สะโพกสร้างคานงัดในแบบต่างๆ
ก็ได้แล้วแต่
แขนเดียว ทุ่มทับจับหัก การทุ่มนอกระยะ หนึ่ง สอง สาม คุมจุดหมุน ลูกศรจะได้เปรียบเชิงกรน ส่วนที่วงคือหัวใจใช้คุม torque control ฟาดห้าหกเหยาะย่างยักเยื้องวางเพื่อนลงอย่างนิ่มนวล One arm บริน บริน